ดูในเรื่องของมาตรการป้องกันเรื่องของยาเสพติดกันบ้างค่ะ โดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้ลงพื้นที่อำเภอกาบังในการมอบนโยบายส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ นายมูฮัมหมัดสันติพิมุกพร้อมด้วยนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ลงพื้นที่อำเภอกาบังจังหวัดยะลาเป็นครั้งแรกหลังรับตำแหน่งใหม่ เพื่อพบปะกับส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อที่จะรับทราบข้อมูลปัญหาต่างๆ ด้านในของพื้นที่ ก่อนที่จะมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการในด้านความมั่นคง ยาเสพติดและการพัฒนาพื้นที่ โดยมีนายอมรันบากานายอำเภอกาบัง และส่วนที่เกี่ยวข้องรวมให้ข้อมูลสภาพปัญหาที่สำคัญ และเร่งด่วนของอำเภอกาบัง จากนั้นนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและคณะ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพลชุดคุ้มครองตำบลกาบัง พร้อมทางรับทราบสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ได้กล่าวนะคะว่าชุดคุ้มครองตำบล ถือว่าเป็นหน่วยหลักของกรมการปกครองในการดูแลพื้นที่ระดับตำบล สถานการณ์ต่างๆในพื้นที่อำเภอกาบังณตอนนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ ก็ได้เน้นย้ำทางกองกำลังชุดคุ้มครองตำบล ในการปฏิบัติหน้าที่ขอให้มีวินัย มีความเข้มแข็ง เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติตามแผนและยุทธการทางวิธีค่ะ
สำหรับในส่วนของภาพรวมสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอกาบังที่ผ่านมานะครับ จะมีเรื่องของน้ำป่าไหลหลาก มีดินสไลด์บางส่วน ซึ่งทางจังหวัดได้ร่วมกับโยธาธิการจังหวัดสำนักงานปภจังหวัด ได้เน้นย้ำการดูแลในเรื่องของการป้องกันอุทกภัย การดูแลรักษาป่า เพื่อให้ชาวบ้านมีการระมัดระวังป้องกัน โดยเฉพาะช่วงนี้ครับที่มีฝนตกหนักอยากให้รับฟังข่าวจากทางราชการ และแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญเราได้ให้โยธาธิการของจังหวัด ซึ่งได้มีการรวบรวมแผน ได้มาเอาข้อมูลที่ทางชาวบ้านหน่วยงานต่างๆ ให้ข้อมูลเรื่องแหล่งน้ำเพื่อให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เห็นว่าสิ่งที่เขาให้ข้อมูลมาจะเป็นประโยชน์กับการพัฒนาพื้นที่ การแก้ไขปัญหาอุทกภัย น้ำแล้งน้ำท่วมซ้ำซาก รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาทรัพยากรในพื้นที่อย่างไรตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดครับ